กราบสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับน้องก้องอีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับน้องก้องจะมาพาท่านผู้ชมนะครับมาดูการใส่สารอาหารทางดิน หรือการใส่ปุ๋ยทางดินของที่สวนน้องก้องนะครับผมว่าในแต่ละช่วงอายุของทุเรียนเนี่ยน้องก้องเนี่ยใส่อะไรบ้างนะครับผมช่วงไข่นกกระทาไข่ไก่ใส่อะไรบ้างผล 60 วันผลเท่ากระบอกนมใส่อะไรบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งผล 80 วันเนี่ยใส่อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวนี้มาเล่าให้ฟังอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับผม โอเคครับผมน้องก้องขอย้ายสถานที่ในการถ่ายทำมาที่ร้านเกษตรรับทราบสาขาเขาชะเมาหน่อยนะครับเพราะว่าที่สวนทุเรียนของน้องก้องเนี่ยเริ่มมีฝนตกเริ่มมีฝนเม็ดใหญ่ลงมาแล้วนะครับผมก็สันนิษฐานว่าอีกไม่นานเนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ยก็จะมาถึงที่ร้านนี้นะครับผมเนาะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มมาที่ช่วงแรกกันเลยนะครับช่วงแรกช่วงนี้นะครับน้องก้องขอพูดถึงช่วงไข่นกกระทากับไข่ไก่นะครับผมในช่วงที่ผลทุเรียนมีผลเท่าไข่นกกระทาหรือไข่ไก่เนี่ยนะครับผมน้องก้องจะใส่เป็นตัวบุญดิน หรือสารปรับปรุงดินของเกษตรทราบที่อัปเกรดแล้วมากมายหลายอย่างเป็นพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในตัวบุญดินนะครับผมจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับคือหลายอย่างเลยครับผมไม่จะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับผมก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเนี่ยครบทุกชนิดเลยนะครับรวมถึงจุลธาตุเนี่ยก็ยังมีครบทุกชนิดอีกด้วยนะครับในตัวส่วนของบุญดินนะครับผมและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของกรดอะมิโนนะครับผม ซิลิก้าบาซิลัสซับทิลิสนะครับผมมีค่า pH เป็น 7 นะครับคือใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวดินเป็นกรดอย่างแน่นอนนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ OM หรืออินทรีย์วัตถุอีก 15% ที่อยู่ในตัวบุญดินอีกด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมใส่ไปเลยครับผมในช่วงไข่นกกระทาไข่ไก่เนี่ยน้องก้องจะใส่บุญดิน1รอบนะครับผมปริมาณหรือขนาดในการใส่นะครับก้องก็ใส่ 1-2 กิโลกรัมนะครับถ้าต้นใหญ่หน่อยก็3กิโลแล้วแต่ทรงพุ่มเนาะแต่ที่เน้นๆเนี่ยให้เน้นหว่านให้ทั่วทรงพุ่มตั้งแต่โคนต้นยันปลายใบได้เลยนะครับหว่านไปเลยให้ทั่วทรงพุ่มเนาะหว่านให้เมืองหว่านแห่นะครับผมไม่ได้หว่านให้เป็นรูปทรงโดนัทนะครับต้องหว่านทั่วเหมือนหว่านแห่เลยเนาะก็ เนี่ยนะครับผมไข่นกกระทาไข่ไก่ใส่ไปเลย1รอบสำหรับตัวบุญดินนะครับก็ข้อดีนะครับที่ใส่ตัวบุญดินเนี่ยคือ1เลยนะครับ เปลือกมีความแข็งแรงขึ้นนะครับเปลือกแตกยากนะครับขั้วมีความแข็งแรงขึ้นอัตราการหลุดร่วงของลูกทุเรียนเนี่ยก็จะไม่มีเลยหรือว่าน้อยลงนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้นะครับคุณภาพของเนื้อเนี่ยก็จะนวลจะเหนียวจะแน่นนะครับถ้าใส่ตัวบุญดินไปแล้วนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังส่งผลกระทบต่อรากทุเรียนให้มีการดูดซับธาตุอาหารได้ดีขึ้นดูดซับสารอาหารได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับข้อดีคือมีมากมายแบบนี้เลยนะฮะ โอเคก็สรุปนะครับไข่นกกระทาไข่ไก่นะครับผมใส่ตัวบุญดินเนาะ แล้วหลังจากใส่บุญดินครั้งนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องก้องจะกระโดดมาสู่ช่วงผลทุเรียนมีขนาดเท่ากระป๋องนมหรือผลทุเรียนที่มีอายุ 60 วันนะครับในช่วงนี้นะครับน้องก้องจะใส่เป็นตัว 15 5 20 นะครับผมปุ๋ย 15 5 20 นะครับผมที่บวกกับตัวบุญดิน คือยังไงนะครับ คือก่อนอื่นนะครับผมน้องก้องจะเอาตัวบุญดินกับ 15 5 20เนี่ยมาผสมกันเนาะแล้วปริมาณการผสมเนี่ยก็1ต่อ1เลยครับสมมุติว่าน้องก้องใช้ปุ๋ย 15 5 20 ในปริมาณ 50 กิโลกรัมนะครับคือ 1 ส่วนแล้ว น้องก้องก็จะต้องใช้ตัวบุญดินนะครับผมอีก 50 กิโลกรัมหรือบุญดิน 2 ถุงนะครับ ก็จะกลายเป็น 1 ส่วนกลายเป็น1ต่อ1อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคน้องก้องก็จะเอาบุญดิน 1 ส่วน 15 10 1 ส่วนนะครับ มาเทลงในภาชนะผสมนะครับผมก้องก็ ทำการใช้จอบผสมกันเลยนะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผมหลังจากที่เนื้อเข้ากันแล้วนะครับผมน้องก้องก็จะตักขึ้นมาใส่กระสอบนะครับผมแล้วก็ไปหว่านที่ต้นทุเรียนที่มีลูกอายุ 60 วัน หรือผลเท่ากระป๋องนมนะครับก็หว่านไปเลยนะครับ1รอบพอนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ 1-2 กิโลกรัมแล้วแต่ขนาดทรงพุ่มเหมือนเดิมนะครับหว่านให้ทั่วทรงพุ่มเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แล้วหลังจากใส่ตัว 15 ให้ 10 ที่บวกกับตัวบุญดินไปแล้วนะครับถัดจากนั้นอีก 10 วันนะครับหรือผลทุเรียนมีอายุ 70 วันแล้วนะครับน้องก้องก็จะเปลี่ยนสูตรนะครับจาก 15 5 20 นะครับเป็น 15 5 35 นั่นเองนะครับผมก็ตัวบุญดินเนี่ยก็ยังผสมเหมือนเดิมนะครับผมบุญดิน 1 ส่วน 15 5 35 1 ส่วนนะครับก็ผสมเข้า ให้เข้ากันแล้วก็คลุกเคล้าผสมอะไรให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก้องก็จะมาใส่ต้นทุเรียนที่มีผลอายุ 70 วันนะครับผมก็หว่านเหมือนเดิมครับให้ทั่วทรงพุ่ม 1-2 กิโลกรัมนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับเหตุผลที่ต้อง เปลี่ยนสูตรปุ๋ยมาเป็นตัว 15 5 35 เนาะเน้นไปที่ตัวปริมาณตัวหลังหรือโพแทสเซียมที่มากหน่อยนะครับก็จะส่งผลทำให้ลูกทุเรียนมีขนาดขยายข้างมากขึ้นนะครับมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับน้ำหนักมากขึ้นเนาะก็ใส่ไปเลยนะครับ 15 5 35 บวกกับตัวบุญดินในช่วงที่ผลทุเรียนมีอายุตั้งแต่ 70 วันขึ้นไปเลยครับผมหลังจากที่ผลทุเรียนมีอายุ 70 วันนะครับก้องก็จะใส่แบบนี้ครับผมทุกๆ 10 วัน 10 วัน 10 วันก็ใส่แบบนี้แหละครับผม โอเคเนาะ ต่อมานะครับผลทุเรียนมีอายุ 80 วันนะครับเมื่อผลทุเรียนมีอายุ 80 วันนะครับน้องก้องก็แน่นอนครับต้องหว่านตัว 15 55 เอ้ย 15 5 35 กับตัว บุญดินเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนาะก้องก็จะตามด้วยตัวไมเนอร์นะครับตัวไมเนอร์นะครับหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะครับตัวไมเนอร์เนาะก็จะมีส่วนของแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับผมก็ ธาตุอาหารรองคือครบเลยนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของบาซิลัสซับทิลิสนะครับแก้โรคได้ด้วยแล้วก็ยังสามารถปรับค่า pH ได้ด้วยนะครับผม คือในช่วงก่อนหน้านี้นะก่อนหน้าที่แบบเราใช้การบำรุงลูกด้วยการใส่ปุ๋ยเนี่ยครับปุ๋ยก็จะมีโอกาสทำให้ดินของเราเนี่ยเป็นกรดได้บ้างเนาะก็ถ้าใครใส่ปุ๋ยจ๋าเลยเนี่ยแน่นอนว่าดินอาจจะเป็นกรดได้เลยนะครับน้องก้องก็กลัวว่าดินของน้องก้องเนี่ยก็จะเป็นกรดน้องก้องเลยใส่ตัวไมเนอร์ในผลอายุ 80 วันนะครับผม ดินเป็นกรดเนี่ยมันมีข้อเสียไงในช่วงเป็นลูก 80 วันเนาะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับผมถ้าดินเป็นกรดนะครับ แคลเซียมที่อยู่ในดินเนี่ยก็จะ กลายตัวเองเนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นสารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้นะครับแล้วต้นทุเรียนเนี่ยก็จะนำแคลเซียมที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นสารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้เนี่ยไปดึงไปใช้ไม่ได้เลยนะครับทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยขาดแคลเซียมเมื่อต้นทุเรียนขาดแคลเซียมลูกทุเรียนก็จะขาดแคลเซียมด้วยนะครับและเมื่อลูกทุเรียนขาดแคลเซียมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผม เปลือกบางนะครับผนังเซลล์ของเปลือกไม่แข็งแรงเนื้อผนังเซลล์ของเนื้อไม่แข็งแรงนะครับน้ำซึมเข้าง่ายนะครับกลายเป็นไส้ซึมได้นะครับคุณภาพของเนื้อก็จะแย่ลงนะครับน้องก้องเลยป้องกันไว้ที่การเติมแคลเซียมแล้วก็การปรับค่า pH ในตัวเดียวกันก็คือตัวไมเนอร์นะครับใส่ตัวไมเนอร์ในช่วงผลอายุ 80 วัน 1 รอบนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบุญดินไมเนอร์ตอนนี้ก็มีใครหลายท่านเนี่ยนำไปใช้ได้หลายสวนหลายรอบมากๆแล้วนะครับผมก็ส่งผล ตอบรับที่ดีมาหลายส่วนนะครับผมก็คือเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยนำไปลองใช้สัก1ล็อกน้ำก่อนนะครับแล้วก็สังเกตดูว่ามันมีผลดีแตกต่างอะไรกับไม่ได้ใช้นะครับผมตอนนี้ก็ที่ร้านคือขายหมดไปหลายแถวไปหลายชั้นเรียบร้อยแล้วนะผมก็เหลือไม่เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ก็กำลังนำของเข้ามาอยู่นะครับสำหรับตัวบุญดินแล้วก็ตัวไมเนอร์นะครับผม โอเคมา และต่อไปก็ เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็น หลังจากการที่เราใส่ไมเนอร์หรือบุญดินหรือปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมเราก็จำเป็นที่จะต้องรดน้ำตามด้วยนะครับผมทำให้สารอาหารเหล่านั้นที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับซึมลงลึกเข้าถึงชั้นรากชั้นหากินของพืชหรือต้นทุเรียนได้เลยนะครับผมมันจะ ถ้าเราสมมติเราใส่ไปแล้วไม่ได้รดน้ำตามนะครับสารอาหารต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสหลุดหรือระเหยไปได้ในปริมาณที่มากเนาะก็จะเสียของเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใส่สารอาหารทางดินแล้วจำเป็นต้องรดน้ำทุกครั้งนะครับผมแต่ที่สวนของเราก็ตอนนี้คือแบบว่าไม่ต้องรดน้ำเลยนะเพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็ ชื่นใจเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆอีกข้อหนึ่งนะครับผมถ้าท่านไหนนะครับอยากให้ลูกทุเรียนของทุกท่านเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นมีคุณภาพเนื้อที่ดีและ คือขายออนไลน์ได้นะครับผมก็สามารถหยุดการใส่ปุ๋ยทางดินไว้เพียงที่ผลอายุ 80 วันเท่านั้นนะครับถ้าหยุดการใส่ปุ๋ยผล 80 วันเนี่ยนะครับแน่นอนครับรสชาติของเนื้อทุเรียนของทุกท่านเนี่ยจะดีเยี่ยมแน่นอนนะครับผมโอเคเนาะแต่ถ้าท่านไหน โอเครสชาติ อร่อยอะแต่ไม่ต้องอร่อยมากก็ได้โอเค พอเยี่ยมนะครับพอเยี่ยมนะก็ขอเน้นไปที่น้ำหนักหรือขนาดมากกว่านะครับทุกท่านนะครับถ้าชอบแบบนี้นะครับผมก็สามารถใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆได้เลยจนถึงลูกทุเรียนที่มีอายุ100 วันแล้วเข้าไปหยุดใส่ปุ๋ยตอนนี้กันตอนนั้นก็ได้นะครับผมก็จะได้ในส่วนของน้ำหนักแล้วก็ขนาดนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าท่านไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับถ้าท่านไหนมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ